ดีค่ะ ปึ๊บวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูห้องคนไข้โรงพยาบาลชลดานะคะ นี่เข้ามาตรงนี้เป็นห้อง เดี่ยวธรรมดานะคะ มีตู้เสื้อผ้า มีทีวี มีตู้เย็น มีถ้วยจานให้ ด้านนี้เป็นโต๊ะเล็กๆพอไว้กินข้าวได้นะคะ มีน้ำต้มสุกน้ำอะไรให้ แล้วก็มีพวก ของใช้ให้เป็นกระเป๋านี่ เตียงเราขอเป็นเตียงฟูกก็ได้ หรือว่าเตียงที่เป็นเตียงขึ้นมาก็ได้นะคะ พอดีเป็นเด็กก็เลยขอเป็นฟูกไม่ให้เด็กตก แล้วตรงนี้ที่นอนญาติตรงนี้น่าจะเป็นโซฟานะคะ เพราะว่าถามพยาบาลเขาบอกว่าห้อง VIP มันจะแตกต่างจากห้องธรรมดาตรงที่จะมีเตียงนอนญาติ แล้วก็มีพวกไมโครเวฟอะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำ โอเค นี่เป็นครั้งแรกที่เรามานอนโรงพยาบาลชลดาเลยนะ เปิดออกไปดูซิข้างนอก นี่เป็นอย่างนี้นะ มี2ตึกโรงพยาบาลนะคะ ด้านนี้เป็นเทศบาลบางบัวทอง ออกไปดูซิเขาออกได้ไหม ออกได้ด้วย นี่เทศบาล บางบัวทองจริงด้วย อาหารนะคะ อุ๊ย อันนี้ราคาห้องละ 2,600 บาท แล้วก็มีค่าหัตถการอีก600 อาหารเราก็สั่งได้ตามนี้ ปึ๊บ เฮ้ย อันนี้ชุดคนไข้ ในกระเป๋า เดี๋ยวเรามาดูในกระเป๋าสกิปเซตที่โรงพยาบาลให้มานะคะ อันนี้ก็เป็นที่ ไว้ลองอ้วกลองฉี่ นี่กิฟเซตที่ให้มาก็จะเป็นพวกหวี โอ้ มีแปรงสีฟันยาสีฟันเรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือคนป่วยของเราในครั้งนี้นะคะ คุณดารินคะ คุณเป็นอะไรคะ ปอดติดเชื้อนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อารมณ์ดีหรือยังคะ อารมณ์ดีหรือยังคะ เดี๋ยวก็หายแล้วนะคะ โอเคไหมคะ ช่วย ไหนอะไรคะ นี่เหรอคะ ใครติดมาให้ ไหนดูซิ พี่พยาบาลติดมาให้ใช่ไหม ชอบไหมคะ ดารินชอบไหมคะ ชอบไหม ชอบไหมคะ โอ้ย นิ่ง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 เนาะชอบไหมคะ ชอบไหม ดาริน ดารินมีกำลังใจ ดารินไม่ร้องเลยอะ ดารินมีกำลังใจจากใครนะ ใครเป็นกำลังใจให้ดารินนะ
ดารินสู้สู้ดารินกู้กู้ดารินกู้กู้